กอไก่ ไข่ กวาด คน ควาย
ทำได้ด้วย
ก้น
เก่งมาก
คัง งู จัน
มือเลย
จิง
ป่ะ
ช้างเชอ
คุย
ช้าง
เสียง
เชอ
ต่อไปก็คือ
ยิง
โยนที่นี่
ห้า
อย่างนี้
ตัก หัน
ไปนะ
ช่วย ว้า
ต่อไปอะไร
ทา เอ็น เอก ตา ถุง หันตรง หัน ตุง ตาเอก เอ็นทา หัน ตัก อา
Thank you.
ยิง เชอ เชอ ช้าง ยิง จัน เชองู คัง ก้น ควาย ขวดไข่ กอไก่
เย้ ตบมือหน่อยค่ะ เยี่ยมที่สุดเลยนะความ <laughs>
จะไปของเส้น